นี่สวัสดีครับป้าโอ๋ก็ยังทำไข่มดแดงนะคะเพื่อนๆ มันเป็นอาหารทางอีสานนะเพื่อนๆ นี่ครับ ช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังใหม่ จากต้นต้นอะไรเนี่ย
ส้มโอ
ส้มโอนะครับ
หมดไป
ไป ครับ
โอ้โอ้
ตายตายตาย
ไปล้างนู้น
นี่ครับเขากระทะไปใส่น้ำนี่กระทะทอดไข่พี่เปานะเพื่อนๆ ต้องเรียกไอ้ขี่มาทำให้นะไอ้ขี่มันทำเป็น โอ้ โอ้ ให้เหม็นเอาไปทำใส่ตุ้มไหมเนี่ย โอ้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 
โอ้โอ้กัดหมดแล้ว หมดไปหมดแล้ว โอ้
เชฟกระทะห้าง